ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม คลิปนี้นะครับหลังจากที่ผลรางวัลก็ประกาศออกมาแล้วเนาะ เลขก็ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม 3 ตัวบนนะครับผม 5 0 4นะครับผมหลักร้อยนะครับตัวเดิมกับงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ ล่าง 3 1นะครับผม ในชุดสรุปนี้นะครับผม มันมา <laughs> หลักหน่วยมีนะครับหลักหน่วยมีหลักร้อยมี เนาะ หลักร้อยเข้าไปถูกต้องอยู่หลักหน่วยก็มีเนาะอย่างที่ได้จับคู่เนี่ยมันก็จะเห็นได้ว่ามีหลักหน่วย ที่เป็น4ก็หลายคู่อยู่เนาะเน้นให้ก็เป็น54มี4ที่เป็นหลักหน่วยนอกนั้น0ไม่มีนะครับแล้วก็ล่างเนาะ ไม่มานะครับผมเนาะ ก็ เอาสู้ใหม่นะครับผมไม่มาก็คือไม่มานะครับ ล่างนะครับผม ก็ไม่มา ส่วนเลขเด่นนะครับ เด่นบน มาแค่4เนาะ นี่เด่นบนออก04นะชุดนี้มาเนาะชุดนี้มาหลักร้อยผิดเป้าคาด ไม่ได้มาตามเป้า เด่นล่างไม่มา หลุดไปนะครับผมส่วน เด่นบนนะเด่นบนล่างเนาะต้องมีติด0 4เนาะบน0เข้าไปในบนเนาะ0เข้าบน3 1มาทั้งล่างทั้ง2ตัวมาล่างทั้ง2ตัวเนาะ ก็ถูกต้องนะครับผม สูตรนี้ค่อนข้างจะโอเคเลยเนาะเป็นงวดที่75นะครับสำเร็จ <laughs> อันนี้ก็เข้าไป ข้างล่างนี่เข้าทั้ง2ตัวเนาะ ก็เอาไว้เปรียบเทียบได้ดีนะครับผมเนาะสำหรับเราเวลาซื้อตัวไหนตัวใด สามารถเปรียบเทียบบนล่างได้นะครับไม่มาบนก็มาล่างอันนี้สำหรับคนที่ชอบ ในลักษณะเป็นเลขเด่นเนาะ แล้วทีนี้ ชุดไหนเข้าบ้างนะครับเราก็จะไป ตามดูกันนะครับ ก็จะมีเด่นบนเนาะ อันไหนที่เข้าเราก็จะตามต่อเนาะอันไหนไม่เข้าเราก็บอกว่าไม่เข้าดูในคลิปนี้เลยเนาะแต่ถ้าเกิดว่า ไม่เห็นในบางชุดบางสูตรก็ต้อง เอาไว้ดูเวลาเราลงเนาะเพราะว่ามันหลายเล่มนะครับหลายเล่มแอดขนมานี่มันครบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม เด่นบนนะเด่นบนก็5สูตรนะครับก็โอเคผ่านเนาะ ผ่านเข้าตัวรองเนี่ยอย่างที่แอดบอก แอดก็เลยบอกว่า เรียงกันไปเลยดีกว่าเพราะว่ามันก็ใกล้เคียงกันเนาะ มันก็ชนกันที่4ที่5ใกล้เคียงกับ5สูตร ก็เลยให้เด่นไป3 2 4ที่แอดเอาไปชุดชนกับ2ตัวบนชนแต้มรวมนั่นแหละอันนี้ก็โอเคก็ถือว่าเดินต่อเนื่องนะครับเนาะ ก็เข้าไป อันนี้จะมีอันไหนที่ถูกต้อง <coughs> มีสูตรแรกนะครับ เข้า 0 4 สูตรที่ 2 เข้าที่ 0 ที่ 4 สูตรที่ 3 เข้าที่ 0 สูตรที่ 4 เข้าที่ 4 สูตรที่ 5 เข้าที่ 4 4มันมี 1 2 3 4 4 สูตรเนาะนี่ ก็เข้าไปที่ 4 ตัวนี้นะครับ ก็ถูกต้องไปนะ ก็ถือว่ามาตามเป้าอยู่มาที่เราคาดคะเนไว้นะครับ ถึงแม้เขาจะเป็นรองแต่ก็ไม่ได้ทิ้งนะก็ไม่ได้รองห่างกันมากนะครับผม ในจุดที่มันเด่นบนล่างที่แอดเอาไปชนกันเนาะที่ชนกันที่ 3 แล้วก็ 4 งวดนี้มาเนาะ วันนี้ก็มา แล้วก็สูตรมาครบ 3 ตัวบนนะครับ 1 2 3 3 สูตรนะครับ 3 สูตร ก็ เดินต่อนะครับผมเดินต่อก็หลายงวดแล้วนะ ก็5เนาะ0 4อย่างที่แอดบอกที่มันหลายๆตัวแบบนี้ก็เพราะว่าแอดเอามาจากสูตรที่ใช้เป็น ดับบนทุกหลักเนาะ ไหนๆมันดับบนทุกหลักได้แยกออกมาเป็น3ตัวแล้วก็เลยเอามันก็ต้องเหลือ7ตัวเอา7ตัวนี้มาเป็น3ตัวบนดีกว่ามั้งถ้าเกิดว่าเขาเดินอะไรประมาณนี้เอา ไฮไลท์ผิด <laughs> โทษทีครับโทษที504ไฮไลท์ตรงนี้ นี่เนาะที่แอดเอามาชนกันผลปรากฏว่า5 0 4มาเรียบร้อยนะ แต่ตัวที่จับคู่ ก็มานะ504แต่นะครับแต่ก็มีแต่อีก นี่นะ504 504 504จับคู่มันมี04อยู่ตรงนี้ ตัวที่ทำให้ผิด คือ แต้มนะ แต้มรวม2ตัวบน แต้มรวม2ตัวบน อันนี้คู่ชุดของเราผ่านนะครับนะ อย่างที่แอดบอกว่าถ้าจะจับทั้งหมดก่อนมันก็จะเยอะก็เลยจับเป็น2ตัวบนก่อนแล้วค่อยเอามา จับคู่กับตัวนี้แล้วทีนี้แอดก็เลยเอา หลักร้อยมาชนกันก็ได้หลักร้อยที่เด่น5 7 3เนาะ มาจับคู่ตรงนี้นะนี่5 7 3คือหลักร้อยเอามาจับคู่กับตรงนี้แต่บังเอิญว่า เนี่ยมันก็ได้พวกเนี้ยได้5 5 4 5 6 4อย่างนี้ 0มัน04มันก็ขาดไปก็เพราะว่า แต้มนะครับแต้ม มันมานี่แต้มรวม2ตัวบน3สูตรนะมันมาแค่2สูตร 04 คือ 4 แต้มเนาะนี่มาแค่ 2 สูตร สูตรนี้สูตรนี้สูตรนี้ผิดนะครับผม เนาะ ก็จะตามต่อเฉพาะที่มันเดิน ผิดก็ว่าผิดเนาะถูกก็ว่าถูก มันจะเยอะไปหน่อยก็ต้องหาตัวตัดนะครับมันหาตัวตัดแม่นๆดีๆ อันนี้ก็ถือว่า เข้าเกณฑ์อยู่นะครับผมไม่ถึงกับหลุดลุ่ยกระจุยกระจายเนาะก็ยังอยู่ในที่เรา คาดไว้แต่ในส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งที่มันหลุดไปก็เพราะว่าแต้มนะครับผมเนาะ งวดหน้าแต่อันนี้ก็เดินต่อเนื่องยาวหลายหลายงวดแล้วเนาะมาครบ3ตัวบนงวดก่อนนู้นก็โอเคก็เข้ามาตั้งแต่ก่อนสงกรานต์เนาะชุดนี้นะครับผมแล้วทีนี้ แล้วงวดหน้าเนาะ งวดต่อไป หาวิธีทำ หาวิธีจับคู่ให้มันได้หรือว่าถ้าเกิดว่า ไม่คิดว่ามันเยอะเนาะเราก็หาหลักร้อยมาชนแบบนี้อีกเนาะ หลักร้อยมาชนแบบนี้อีกแล้วก็ จับมันทุกตัวเลยไหม <laughs> เพราะว่าแต้ม2ตัวบนนี้ มันก็ เดินมาดีๆแต่มันมาสะดุดอย่างเงี้ยกันมันสะดุดเนาะแล้วทีนี้เราเอาแต้มรวม3ตัวบนไปชนดีกว่าไหม เพราะว่าแต้มรวม3ตัวบนเนาะ มัน เดินต่อนะครับแต้มรวม3ตัวบนนี่นะ แต้มรวม3ตัวบน นะ9 0 1 2 5เนาะ9 0 1 2 5ผลวันออกที่504 3ตัวนี้รวมกันได้9แต้มเนี่ย ก็ถูกต้องนะครับผมนะ นี่ แต้มรวม3ตัวบนเดินต่อนะ นี่เข้าที่แต้ม9นะเข้าที่แต้ม9 9 9 9 9ก็เข้าต่อเนื่องนะแต้มรวม3ตัวบน เนี่ย ตัวที่แอดบอกว่าเนี่ยสมมุติว่า <laughs> ไม่คิดว่ากลัวถ้าไม่กลัวว่ามันเยอะเนาะ จับแต่ว่าเราต้องหาหลักร้อยมาใส่ซะก่อน ตัดชนกันก่อน แล้วก็จับคู่ดู มันมี04อยู่ แล้วหลักร้อยมันก็อยู่ในนี้เพราะมาครบ3ตัวบนพอดี นะตามเป้า มาแต่ ตัดตัวตัดทำให้เราพลาดไปที่ตัวตัดนะครับผมเนาะ <coughs> แล้วก็ในส่วนของ หลัก10บน <coughs> หลัก10บน หลัก10บนมันเป็น0เนาะ ที่เอามาทำเป็นเด่นรองนี้ไม่มีเนาะวันนี้พลาดนะ แต่ตัวที่เข้านี้มันมีกี่สูตรนะครับมีที่เข้านะ10บน10บน1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร เข้าที่4สูตร นะครับ ตามต่อที่เข้า ผิดพักนะครับผม ส่วนหน่วยบนก็โอเค หลายงวดแล้วนะครับ หลายงวด หลายงวดต่อกันแล้วนะครับ ที่เขามาที่ตัวเด่นเลยเนาะ มาที่ตัวเด่นเลยเข้าตามเป้าเนาะนี่ที่แอดบอกว่าเนี่ยมัน5รู้สึกจะมันจะอ่อนๆพอมาทำตอนหลังอะเนาะ แอดก็เลยว่าให้มันเท่ากันไปเลยก็เลยให้วางไว้ที่5 6 4เนาะตอนที่จับคู่ชุดนี้เนาะนี่5 6 4ที่เน้นให้ไปที่หลักหน่วย หลักหน่วยโอเคแต่หลักสิบไม่โอเคเนาะ พอเข้าไปในตัวนี้เนาะ 0 4หลักหน่วยคือตัวนี้โอเคนะครับผ่านเนาะ ผ่านมาชนก็คือ <coughs> 5 สูตรเนาะจาก6สูตรจาก6สูตร มี4 1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว สูตรนี้ไม่มี สูตรนี้มีเนาะ ก็ถือว่าอยู่ในเด่นนะครับผม เพราะว่าไม่ได้มีรองเพราะมันใกล้เคียงกันหมดแอดก็เลยให้เด่นทั้งหมดแล้วก็มาตัดตอนท้ายก่อนที่จะจับคู่แอดก็เลยให้เป็น5 6 4 3กับ8นี่รอง ถ้าจะมองไปตามสเต็ปของการชนแต้ม ที่มันดับเนาะ ก็เข้านะครับถือว่าเข้ามาตามเป้า ที่คาดไว้อยู่นะครับผมหลักหน่วยเนาะหลักหน่วยบนนะครับหน่วยบน นี่หน่วยบนตามต่อชุดนี้ ส่วนตรงนี้ก็พักไปนะครับผม <coughs> แล้วก็ชุดไหนที่ยังไม่เห็นบ้างเนาะ แล้วก็ชุดนี้ เด่นล่างนะครับ สองตัวล่าง16ชุดตรง เดินมาก็หลายงวดเนาะงวดที่ผ่านมาก็เดินต่อได้ลงให้ดูก็เข้าตรง งวดนี้นะครับ รางวัลออกที่31มาเฉพาะหน่วยมาเฉพาะ10นะครับหลักหน่วยไม่ทำงานหลักหน่วยหยุดนะครับผมเนาะ มาที่31ก็ตามต่อหลัก10เนาะหลักหน่วยก็ ถ้าจะใช้ก็ต้องหาสูตรใหม่มาทดแทนนะครับผม หาสูตรใหม่มาทดแทน แล้วก็หน่วยล่างเนาะหน่วยล่าง อันนี้ก็เดิน อันนี้ก็เข้าหลายงวดเหมือนกันเหมือนกับหน่วยบนนะครับเหมือนกับหน่วยบน หน่วยล่างเนาะงวดวันที่16เดือน6 1ที่แอดให้ <coughs> ตัวทีครับให้เป็นตัวรอง ให้เป็นตัวรองแล้วมาตัดตรงนี้ออก2นี่รองเนาะ รองตัวแรกเลยนะ เด่นไปที่0แล้วก็6รอง1เข้าไปที่1เนาะ31ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ แต่หลัก10มันไม่โอเคอีกแล้ว นี่ มันก็อยู่ใน 5 สูตร 3 ใกล้เคียงกับ 5 สูตรก็คือชนที่ 4 สูตร แต่มันติดดับเนี่ยมันดับไม่อยู่ 3 สูตรเลยนะครับ ไหนบ้าง 3 1 2 3 4 นี้เข้าสูตรนี้ BW นี้ผิดสูตรเดียวมันเข้า ตามต่อที่เข้านะครับผม หลักหน่วย 1 2อันนี้ไม่มี 3 4 5เนาะ เข้าไปที่ 5 สูตร โอเคงั้นเราก็ตามต่อที่เข้านะครับผมก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่เราคัดไว้เนาะ ไม่ได้หลุดลุ่ยกระจุยกระจายนะครับผมก็ถือว่าโอเค ครับผมก็ ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับผมท่านไหนที่ถูกรางวัลเนาะ ก็ ยินดีกับทุกท่านด้วยท่านไหนที่ยังไม่ถูกก็เหมือนเดิมเนาะ เราก็ต้องสู้หา คู่เด่นต่อไปนะครับหาคู่เด่นต่อไป เพื่อที่จะ ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดต่อไปเพื่อโชคมันจะมาทางเราบ้างนะครับผมเนาะ เด่นล่างมันมา แต่สูตรแรกเนาะสูตรนี้ไม่มา ลืมนี่มา 3 1นี่ สูตรนี้ถูกต้อง สูตรนี้ยาวมากนะครับสูตรที่มันเข้าเนี่ยอันนี้ก็ยาวคู่กันเลยแต่งวดนี้มาสะดุดนะครับผมเนาะ สะดุด <coughs> สำหรับบางท่านส่งสูตรมาบอกครบบนรอหลุดก็งวดนี้ก็คงสมใจเนาะ หลุดสมใจอยากให้หลุดก็หลุดเลย แต่ไม่ใช่สูตรของแอดนะสูตรของเขา <laughs> เขาบอกว่าสูตรของเขาเดินดี รอหลุดอยู่นะครับ งวดนี้ก็คงหลุดสมใจนะครับผม <coughs> ครับผมก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอันไหนที่ยังไม่ได้ลงเนาะ อันไหนที่ยังไม่ได้ลงก็เดี๋ยวก็ค่อย ลงดูตอนที่เวลาลงคลิปเนาะเพราะว่าบางสูตรแล้วก็ได้ลงเยอะอยู่แต่บางสูตรผมก็ต้องหาไม่เจอเพราะว่า บางครั้งบางทีก็จำไม่ได้ว่าลงอันไหนบ้างนะครับผม แต่ก็คร่าวๆแค่นี้เนาะครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็เจอกันใหม่อีกทีก็อีกสักวันสองวันเนาะ อย่างสูตรนี้เข้า เราก็ตามต่อเนาะหน่วยบน หน่วยบนหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างหน่วยบน ยังเดินดีอยู่เนาะยังโอเคอยู่ในกลุ่มที่เราคัดไว้นะครับผม ก็จะตามต่อไปนะ ครับผมก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ